สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะด้วยความยินดีค่ะ ในกลุ่ม marryrose Tour นะคะ Mary จัดหาส่งคนงานนะคะไปยังต่างประเทศทั่วโลกว่าเกาหลีออสเตรเลียไต้หวัน กาตาร์คูเวตดูไบสวีเดนฟินแลนด์นะคะอเมริกาฮังการีนะคะท่านที่สนใจต้องการจะไปประเทศไหนนะคะสามารถสอบถามในไลน์กลุ่มของแมรี่ได้เลยนะคะท่านสามารถสอบถาม ประเทศที่ท่านต้องการไปสอบถามงานได้ในไลน์กลุ่มของแมรี่ได้เลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความ ดีใจมากค่ะและ แมรี่ เป็นผู้ประสานงานเพื่อจะให้ท่านสำเร็จในหน้าที่การงานเพื่อจะให้ท่านได้ไปทำงานที่ดีในต่างประเทศนะคะงานดีเงินดีเงินชัวร์แมรี่รับประกันงานดีเงินดีค่ะนะคะท่านสมาชิกทุกท่านไม่ว่าสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่สามารถสอบถามได้ในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะขอบคุณพระคุณ ทุกท่านมากที่มาเป็นสมาชิกกลุ่มของแมรี่และ ไว้วางใจแมรี่ให้แมรี่รับใช้ท่านนะคะให้แมรี่ประสานงานรับใช้ท่านเพื่อท่านจะได้ไปทำงานอย่างต่างประเทศอย่างที่ท่านต้องการนะคะช่วงนี้เกาหลีมี บินฟรีมี tax นะคะบินฟรีมี tax ก็คือว่าท่านไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินนะคะไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินท่านสามารถบินไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินนะคะแต่มี tax นะคะท่านใดต้องการไปเกาหลีนะคะมีงานสวนงานนวดค่ะดีมากค่ะท่านสนใจ สอบถามเมรี่ได้เลยนะคะ งานเกาหลีบินฟรีมี tax และ ส่วนใดท่านที่ต้องการฉันจะไปเงินสดนะมีเงินสดค่ะมีแบบเงินสดมีนะคะเป็นเงินสด เป็นงานไปเงินสดเลยนะคะมีแบบเงินสดมีค่ะนะคะทักมาค่ะถามแมรี่เข้ามาค่ะแมรี่ยินดีรับใช้ทุกท่านท่านจะไปโดยความสบายใจและไปถึงที่ทำงานโดยมีทีมงานของแมรี่ส่งท่านถึงที่ทำงานทุกท่านมีความสบายใจอุ่นใจได้งานได้เงินแน่นอนค่ะขอบพระคุณทุกท่านทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ